การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงสาวยากจนคนหนึ่งอาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ ทั้งชีวิตเธอรู้จักเพียงความมืดและความหิวโหย คืนหนึ่งขณะที่พระจันทร์เต็มดวงส่องสว่าง จันทาเทพแห่งจันทร์ทรงสงสารและประทานเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์สว่างดุจเงินขาว เพื่อส่องแสงให้หมู่บ้าน แต่แสงนั้นไม่เพียงดึงดูดผู้ยากไร้ ยังปลุกความกระหายในใจอสูรร้าย เหล่ารากษอหลั่งไหลออกมา ต้องการแย่งชิงเปลวไฟนั้น เพื่อปกป้องแสงสว่าง หญิงสาวต้องเผชิญการทดสอบ7 คืน เผชิญกับความโลภความหวาดกลัว และภาพลวงตาอันเย้ายวนที่สุดของมนุษย์ ยามค่ำคืนเงียบสงัด พระจันทร์เต็มดวงแขวนอยู่กลางฟ้า แสงเงินทอดยาวบนผิวน้ำสงบ ในกระท่อมฟางเก่าๆริมฝั่งแม่น้ำ หญิงสาวยากจนกอดท้องหิวโหย ตั้งแต่เด็กเธออยู่เพียงลำพัง ไร้พ่อแม่ไร้ญาติพี่น้อง หมู่บ้านที่เธออาศัย เป็นดินแดนกันดาร กลางคืนมืดมิดไร้แสงไฟ กลางวันยาวนานไร้การเก็บเกี่ยว ชาวบ้านยากจน แต่เธอยากจนที่สุดในหมู่ผู้ยากจน เธอมักออกมานั่งริมฝั่งแม่น้ำ เฝ้ามองเงาจันทร์สะท้อนระยับบนผืนน้ำ ดวงตากลมโตดำขลับ สดใสแต่แฝงความเศร้า เธอพึมพำเบาๆ หากข้าพเจ้าสามารถนำแสงนี้มาให้ทุกคนได้ อย่างน้อยพวกเขาคงไม่ต้องสั่นสะท้านอยู่ในความมืดอีกต่อไป คืนนั้น ลมเย็นพัดผ่าน พระจันทร์ดูเหมือนสว่างกว่าทุกครั้ง แล้วจากแสงเงินนั้นปรากฏร่างหนึ่ง คือจันทราเทพแห่งจันทร์ พระเนตรอ่อนโยน พระพักตร์ตรอส่องประกาย เส้นพระเกศาไหลลงมาดุจสายน้ำสีเงิน พระองค์ทอดพระเนตรหญิงสาวด้วยความเมตตา เราจับตามองเจ้ามานานหลายปี แม้ต้องทนความหิวโหย เจ้ามิได้โลภยังคงแบ่งปันสิ่งเล็กน้อยแก่ผู้อื่น ดังนั้นเราจะประทานของขวัญแก่เจ้า พระองค์ยกพระหัตถ์ขึ้น จากฝ่ามือ เกิดเปลวไฟเล็กๆลุกขึ้น แต่ไม่แดงดังไฟโลกี หากสว่างขาวดุจแสงจันทร์ ไฟนั้นไม่แผดเผา แต่ละมุนอบอุ่นและสงบสุข นี่คือเปลวไฟจากพระจันทาน จันซากล่าว มันจะส่องสว่างให้หมู่บ้านขับไล่ความมืด แต่จงจำไว้ แสงนี้ไม่ใช่ของผู้โลภ หากตกอยู่ในมือผู้ชั่ว มันจะกลายเป็นไฟแห่งการทำลายล้าง หญิงสาวยกเปลวไฟขึ้นในมือสั่นเทา แสงสว่างโอบรอบเธอ ส่องกระท่อมจนสว่างใส น้ำตาไหลออกมา ครั้งแรกในชีวิต เธอรู้สึกว่าตนมิได้เดียวดายอีกต่อไป รุ่งเช้าเมื่อเธอนำเปลวไฟออกสู่หมู่บ้าน ชาวบ้านต่างตกตะลึง บ้านฟางที่มืดมิดกลับสว่างราวถูกหุ้มด้วยเงินขาว เด็กๆโห่ร้อง คนชราน้ำตาไหลด้วยความตื้นตัน ทุกคนแห่มาหาเธอ คุกเข่ากราบขอบคุณ เปลวไฟจากพระจันทรกลายเป็นโคมอมตะ แขวนไว้กลางหมู่บ้าน ความมืดหายไป ชาวบ้านสามารถทำงานกลางคืน แบ่งปันอาหาร ร้องเพลงรอบแสงสว่าง ความหวังเริ่มก่อตัว บนผืนดินที่ถูกลืมเลือน หญิงสาวกลายเป็นสัญลักษณ์ ผู้คนเรียกเธอว่าผู้ครองแสงสว่าง แต่เธอไม่หยิ่งผยอง เธอเพียงนั่งใต้แสงไฟ ยิ้มมองชาวบ้านเปี่ยมสุข ทว่า แสงสว่างนั้นมิได้ดึงดูดเพียงผู้มีใจอ่อนโยน จากถ้ำลึกใต้ภูเขา เหล่ารากษะสลืมตา พวกมันได้กลิ่นแสงสว่าง ได้กลิ่นแห่งพลัง ดวงตาแดงก่ำวาววับในความมืด หัวหน้ารากษคำราม แสงนั้นต้องเป็นของเรา หากครอบครองมัน เราจะครองทั้งโลกมนุษย์ ดังนั้นขณะชาวบ้านยังร้องรำรอบเปลวไฟ เหล่าอสูรก็เริ่มย่างก้าวเข้ามา พวกมันไม่โจมตีทันที แต่ซุ่มรอในความมืด รอจังหวะที่เผลอ ค่ำคืนโรยตัวลงมา เปลวไฟจากพระจันทร์ยังคงส่องสว่างกลางหมู่บ้าน ชาวบ้านรวมตัวรอบกองไฟ ร้องเพลงเต้นรำ แต่ในเงามืดของป่าลึก เหล่ารากษายยังเฝ้ามอง ดวงตาแดงราวถ่านเพลิง เมื่อทุกคนหลับไหล เหลือเพียงหญิงสาวเฝ้าไฟ เสียงหนึ่งดังขึ้น ชายแปลกหน้าออกมาจากความมืด สวมผ้าไหมหรูหรา ทองเงินอัญมณีห้อยระย้าเต็มกาย แสงไฟสะท้อนบนเพชรพลอย วับวาวจนน่าหลงไหล หญิงยากจนเขากล่าว เปลวไฟนี้มีค่ามากเกินไปสำหรับเจ้า ยกมันให้เราเถิด เราจะมอบทองคำพอซื้อ10หมู่บ้าน เจ้าจะไม่หิวโหย จะไม่ต้องทนอยู่ในกระท่อมเก่าๆอีกต่อไป หญิงสาวนิ่งเงียบ สายตาเพ่งมองกองทองคำแวววาว หัวใจเธอสั่นไหวเพียงครู่ แต่แล้วเธอเหลือบมองรอบๆ แสงไฟกำลังส่องบ้านเล็กๆ เด็กๆหลับสนิทในแสงอบอุ่น เธอสูดลมหายใจลึก เอ่ยเสียงหนักแน่น ทองคำเลี้ยงคนเพียงคนเดียว แต่เปลวไฟนี้หล่อเลี้ยงทั้งหมู่บ้าน ข้าไม่ยอมแลก ชายแปลกหน้ายิ้มเยา ร่างบิดเบี้ยว เผยดวงตาแดงฉานของรากกฎมันคำรามด้วยความโกรธ แล้วหายวับไปกับควันดำ หญิงสาวกำมือแน่น คืนแรกเธอผ่านพ้น คืนถัดมา เมฆบดบังพระจันทร์ทอน ลมพัดหวีดหวิว เมื่อชาวบ้านหลับไหล ชายร่างสูงใหญ่ปรากฏกาย บนศีรษะสวมมงกุฎทอง ในมือกำคาถา เสียงของเขาก้องกังวาน เปี่ยมไปด้วยอำนาจ หญิงสาว เปลวไฟนี้ไม่ควรอยู่กับคนยากจนเช่นเจ้า ยกมันให้เราเถิด เราจะสถาปนาเจ้าเป็นราชินี เจ้าจะมีบัลลังก์ มีกองทัพ คำสั่งของเจ้าจะทำให้ผู้คนนับพันต้องคุกเข่า หญิงสาวตัวสั่น คำล่อใจนั้นกระแทกเข้ากับบาดแผลลึกที่สุดในใจ ตลอดชีวิตเธอถูกเหยียดหยามเพราะความยากจน ไม่เคยมีใครเคารพ หากได้เป็นราชินี คงไม่มีใครกล้าดูแคลนเธออีก เปลวไฟในมือสั่นไหว ดังสะท้อนความลังเลในหัวใจ แต่ทันใดนั้นเธอระลึกถึงถ้อยคำของจันทา แสงนี้ไม่ใช่ของผู้โลก เธอกำมือแน่น ตอบกลับหนักแน่น อำนาจทำให้คนอยู่สูงสุด แต่ก็ทำให้เขาแยกจากผู้อื่น ข้าไม่ต้องการบัลลังก์ ข้าต้องการแสงไฟ เพื่อให้ทุกคนได้มีชีวิตอยู่ ดวงตาแห่งอำนาจกลายเป็นดวงตาแดงฉาน กษัตริย์ปลอมคำราม แล้วสลายเป็นควันดำ คืนที่สาม กลิ่นดอกไม้ประหลาดโชยตลบไปทั่ว หญิงงามผู้หนึ่งปรากฏ กิริยาอ่อนช้อย เสียงนุ่มหวาน นางค่อยๆเดินเข้ามา กระซิบเบาๆ เจ้ามีชีวิตทั้งชีวิตในความยากจน เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ไม่มีใครมองเจ้าอย่างภาคภูมิ แต่หากเจ้ามอบเปลวไฟให้เรา เราจะเปลี่ยนเจ้าให้เป็นสตรีงามที่สุดในโลก ผู้ชายทุกคนจะหลงไหล ผู้หญิงทุกคนจะอิจฉา เจ้าจะไม่เดียวดายอีกต่อไป หญิงสาวมองเงาตนในเปลวไฟ เห็นร่างผอมบาง ผมยุ่งเหย อิง ผิวคล้ำแดด ชั่วขณะหนึ่ง เธอปรารถนาจะงดงาม เพื่อไม่ถูกเหยียดหยาม เพื่อได้รับความรัก น้ำตาเอริน แต่เธอส่ายหน้า เสียงสั่นแต่หนักแน่น หากใครรักข้า เขาต้องรักทั้งความยากจน และความธรรมดาของข้า ความงามเป็นเพียงภาพลวง แต่แสงนี้คือความจริง คือชีวิต หญิงงามยิ้มเย็นชา ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดง เขียวโผล่ออกมา อีกหนึ่งราโกฏหายไปในความมืด หญิงสาวถอนหายใจ นั่งลงข้างเปลวไฟอีกครั้ง3 คืนล่วงไปแล้ว แต่เธอรู้4 คืนที่เหลือจะโหดร้ายยิ่งกว่า คืนที่4คำสัญญาแห่งความอมตะ สายลมพัดกรู เปลวไฟจากพระจันทร์สั่นไหว แสงขาวท้าทายความมืด คืนนั้นชายชราร่างผอมปรากฏ ไม้เท้าในมือ เคราสีขาวยาว ดวงตาลุกโชน เขากล่าว มนุษย์ทุกคนย่อมตาย แต่หากเจ้ามอบเปลวไฟให้เรา เราจะมอบความอมตะแก่เจ้า เจ้าจะไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย เจ้าจะอยู่ชั่วนิรันดร หญิงสาวเงียบเนิ่นนาน นึกถึงปีเดือนแสนลำบาก นึกถึงผู้คนที่เธอเคยสูญเสีย เพราะความหิว เพราะความเจ็บป่วย หากเธอไม่ต้องตาย เธอจะไม่ทุกข์ จะไม่พรากจากใครอีก แต่แล้วเธอมองเปลวไฟ มันไม่ใช่ของเธอผู้เดียว ความอมตะมีไปเพื่ออะไร หากผู้อื่นยังคงตายด้วยความหิว ข้าไม่ต้องการอยู่ชั่วนิรันดรในโลกมืดมิด ข้าเพียงอยากให้ทุกคนได้ใช้ชีวิต แม้เพียงวันเดียวในแสงนี้ ชายชราหัวเราะ เขี้ยวโผล่เผยร่างรากฏสอด แล้วหายไปในความมืด คืนที่ห้าเงามืดแห่งความหวาดกลัว คืนต่อมา หมอกหนาทึบปกคลุมไปทั่ว หญิงสาวนั่งเพียงลำพัง หัวใจสั่นไหวด้วยความกังวล ทันใดนั้น เสียงร่ำไห้ดังก้อง เงาร่างผู้ตายปรากฏในสายหมอก คือหน้าตาของชาวบ้านที่จากไป พวกเขาร้องคร่ำครวญ เจ้าจะทำให้พวกเราต้องตายซ้ำอีกครั้ง จงดับไฟเสีย เพื่อให้วิญญาณเราสงบ หญิงสาวตัวสั่น น้ำตาไหลอาบแก้ม ใบหน้าเด็กผอมโซ ผู้เฒ่าผู้หิวโหย ทีละลางโผล่ขึ้นมาหลอกหลอน ความกลัวกดทับหัวใจเธอ เธอกลัวว่าตนคือเหตุแห่งทุกข์ แต่แล้วเธอประนมมือ เอ่ยทั้งน้ำตา ข้าไม่ใช่เทพ ข้าไม่อาจปลดปล่อยวิญญาณใคร แต่ข้ารู้ว่า หากข้ายังรักษาเปลวไฟนี้ไว้ ผู้มีชีวิตจะไม่ต้องตายในความมืดอีกต่อไป เสียงร่ำไห้เงียบงัน เงาร่างเลือนหาย เปลวไฟสว่างกว่าเดิม คืนที่หกสิ่งล่อใจแห่งความรัก เมื่อจันทันเต็มดวงโผล่ขึ้น ชายหนุ่มรูปงามปรากฏ สายตาอ่อนโยน รอยยิ้มอบอุ่น เขาเดินเข้ามา กุมมือหญิงสาว เสียงนุ่มลึก เจ้าทนโดดเดี่ยวมานานแล้ว เราจะรักเจ้า ปกป้องเจ้า มอบบ้านและความสุขแก่เจ้า เพียงแต่เจ้าต้องมอบไฟนี้ให้เรา หัวใจหญิงสาวเต้นแรง ครั้งแรกในชีวิต เธอปรารถนาอ้อมกอด ปรารถนาความรัก แต่แล้วดวงตาชายหนุ่มวาวแดง เธอสะดุ้งตื่น ความรักไม่อาจแลกด้วยการทรยศ หากต้องเสียไฟนี้เพื่อความรัก มันก็ไม่ใช่รักอีกแล้ว ร่างชายหนุ่มกลายเป็นอสูรดุร้าย คำราม แล้วหายไป คืนที่7บททดสอบสุดท้าย คืนสุดท้าย เงียบงันผิดปกติ ไม่มีร่าง ไม่มีเสียงล่อใจ มีเพียงเสียงกองในใจ เจ้าผ่านทุกสิ่งมาแล้ว แต่มีความจริงข้อหนึ่ง ไฟนี้ไม่อาจคงอยู่ตลอดไป วันหนึ่งมันจะดับ เมื่อมันดับ ชาวบ้านจะสาปแช่งเจ้า จะเรียกเจ้าว่าผู้ลวงหลอก เจ้าจะทำอย่างไร จะรักษามันไว้แล้วสูญเสียทุกสิ่ง หรือจะดับมันด้วยมือตนเสียตอนนี้ หญิงสาวกอดไฟไว้แนบอก น้ำตาหลั่งพรังพรู เธอรู้ ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ชั่วนิรันดร แต่เธอก็รู้ ทุกชั่วโมง ทุกนาที ไฟนี้ได้ช่วยชีวิตนับไม่ถ้วน เธอพึมพำ ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป แม้แต่ข้า แต่หากวันนี้ข้าได้จุดแสงสว่าง วันนี้ก็คุ้มค่าแล้ว และหากพรุ่งนี้ไฟดับ อย่างน้อยวันนี้ข้าไม่ยอมให้ความมืดกลืนกิน ทันใดนั้น แสงเงินจากฟ้าสาดลงมา เทพจันทราปรากฏ รอยยิ้มอ่อนโยน เจ้ารู้แล้ว แสงไม่ต้องเป็นนิรันดร เพียงต้องถูกแบ่งปัน เจ้ารักษาของขวัญไว้ได้แล้ว หญิงสาวล้มลง หมดแรงหลัง7 คืน แต่เมื่อเธอลืมตา ทั้งหมู่บ้านสว่างใส ราวถูกห่มด้วยจันทรผู้คนโห่ร้อง คุกเข่ารอบตัวเธอ เสียงเทพจันทาดังก้อง เปลวไฟจากพระจันทร บัดนี้กลายเป็นแสงนิรันดร เพราะมันถูกเลี้ยงด้วยหัวใจที่ซื่อสัตย์ ร่างผอมบางอ่อนแรง เธอนอนอยู่ข้างเปลวไฟ ผู้คนร้องไห้คิดว่าเธอตายแล้ว แต่ดวงตาเธอค่อยๆเปิด รอยยิ้มจางๆ ข้าไม่เป็นไร เพียงเหนื่อยเท่านั้น จำไว้ แสงนี้ไม่ใช่ของข้า มันเป็นของพวกเราทุกคน เปลวไฟค่อยๆแผ่กระจาย แทรกซึมเข้าไปในก้อนหิน หลังคาบ้าน ต้นไม้ ตั้งแต่นั้น หมู่บ้านถูกโอบล้อมด้วยม่านเงินถาวร ความมืดไม่กลับมาอีกเลย ข่าวลือแพร่ไปทั่ว หมู่บ้านถูกเรียกว่าหมู่บ้านแสงจันทร์ หญิงสาวถูกยกย่องว่าผู้พิทักษ์ไฟ ผู้เคยเหยียดหยาม ต้องก้มหน้า เด็กๆที่เคยสั่นกลัว วิ่งเล่นในแสงสว่างดุจวันใหม่ แต่ในใจเธอไม่มีความหยิ่งยโส มีเพียงรอยยิ้มเงียบสงบ เพราะเธอรู้ ไฟนี้ไม่คงอยู่ด้วยมือเธอ แต่เพราะเทพจันทราเปลี่ยนมันให้เป็นส่วนหนึ่งของโลก เธอเป็นเพียงผู้พิทักษ์ชั่วขณะ ผู้พิสูจน์ว่าหัวใจที่บริสุทธิ์สามารถเอาชนะความมืดแห่งความโลภได้ คืนหนึ่ง พระจันทร์เต็มดวงอีกครั้ง จันทราปรากฏพระพักตร์อ่อนโยน สุรเสียงกังวาน เจ้าสำเร็จภารกิจแล้ว ไฟนี้ไม่ต้องให้เจ้าปกป้องอีก มันจะอยู่กับชาวบ้านตลอดไป แต่เจ้า เจ้าปรารถนาอะไรเพื่อตัวเองหรือไม่ หญิงสาวเงียบ นึกถึงวันที่ยากลำบาก นึกถึง7 คืนโหดร้าย นึกถึงความเหงาลึกในใจ เธอค้อมศีรษะ ข้าไม่ต้องการทองคำ ไม่ต้องการอำนาจ ไม่ต้องการความอมตะ ข้าเพียงขอได้หลับยาวๆ เพื่อให้จิตวิญญาณข้าได้พักผ่อน เทพจันทรายิ้มเศร้า เจ้ามอบแสงสว่างแก่ผู้คน ดังนั้นจงพักผ่อนเถิด บุตรแห่งจันทร์ พระองค์เอื้อมพระหัตถ์แตะเบาๆ ร่างหญิงสาวเปล่งประกาย แตกเป็นเศษเงินระยิบระยับ ลอยขึ้นสู่ฟ้า ตั้งแต่นั้น เคียงข้างพระจันทร์ทัน มีดาวดวงเล็กสุกสว่าง ไม่เคยมอดดับ ชาวบ้านเชื่อ นั่นคือดวงวิญญาณของเธอ ดวงดาวผู้นำทางแห่งหมู่บ้านแสงจันทร์ ตำนานถูกเล่าขานรุ่นแล้วรุ่นเล่า ผู้เฒ่าสอนลูกหลานว่า ทองคำ อำนาจ ความงาม ความอมตะ ความรัก ทั้งหมดอาจเป็นกับดัก แต่มีเพียงหัวใจที่ซื่อสัตย์ การแบ่งปันและการเสียสละ ที่จะรักษาแสงสว่างไว้ได้ ทุกครั้งที่พระจันทร์เต็มดวง ชาวบ้านยังคงรวมตัวรอบไฟ ร้องเพลงเก่าแก่ ไม่เพียงขอบคุณเทพจันทราแต่ยังรำลึกถึงหญิงสาวยากจน ผู้เผชิญ7 คืนแห่งบททดสอบ ตำนานเปลวไฟจากพระจันทรกลายเป็นมหากาพย์แห่งแสงและความมืด คำเตือนว่ามนุษย์ไม่ต้องการพลังเทพเจ้า เพื่อเอาชนะความมืด พวกเขาเพียงต้องรักษาเปลวไฟในหัวใจ และเมื่อเด็กๆเงยหน้ามองฟ้าถามว่า ทำไมดาวดวงนั้นส่องข้างจันทร์เสมอ โพเฒ่ายิ้ม ตอบเบาๆ นั่นคือวิญญาณของผู้พิทักษ์ไฟ เธอยังคงมองพวกเรา ยังคงส่องทางให้ผู้หลงทางในค่ำคืน